สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องมาเป็นลำเพลิน Official เปิดตัว
แต่ว่าพอดีคือโหลดโคตรเร็วเลย
เอา
โหลดโคตรเร็ว
เมื่อวานแต่คืน
เอาไอ้พวกดับรถปะไปดับรถกันไปข้าวกัน
เอาอ่านเมื่อวานแต่คืน
เฮ้ยพ่อเดี๋ยว
อ่า
โอ้ตายตายตายลูกเลยนะครับ ลูกเป็นหมูเนี่ยย่างสิบบาทเนาะ
มันสิบ่ได้สตาร์ทรถนอนให้หมู่ไปนอนติ
เอาห้องน้ำก็มีอาบอยู่เนี่ยห้องน้ำอ่ะ ดีพร้อม
จริงจังบ่นี่
พอที่จริงเอารถรถเก๋งอ่ะถ้ามันเที่ยงเราจอดเขาในห่มห้องน้ำเลย
โอ้ยก็ว่าไปเนาะพี่ ขี่เข้าไปจอดจั่งใดจั่งใดเพิ่นใส่กรงเหล็กตัวนั้นเห็นบ่
ได้อยู่
พี่น้องเอ้ย ฮอดหน้างานแล้วค่ะ อ้ายกับน้อง
อืมอยู่สิแล้วเฮาเฮ็ดเด้ พ่อก็ปล่อยถิ่มมาเด้พ่อ
พ่อจักไปไส
ปล่อยถิ่มแล้วพ่อน่ะ เฮานี่ปล่อยเลาถิ่มแล้ว
เออ เรานี่ปล่อยเลาถิ้มแล้วจักเลาอยู่ไสตอนนี้ มันลานกว้างแรงพี่น้อง
ว่างซื่อๆบ่ มันอั่นบ่มีหม้องอยู่พร้อม
แต่ว่าบ่มีหม้องอยู่ โอ้ แดนเซอร์มาสิมาอยู่จั่งใดวะ
บ่มีห้วยบ่มีหม้องอยู่นี่ถ้าแม่นห่มนี่ก็ปูสาด
คันแดดสวยมากแต่ตะ ตะเว็นไปทางใดพี่
ตะเว็นตกนี่เลยมีต้นไม้นี่
ว้าย
บ่มีหม้องอยู่นี่ก็แดดนี่
แม่นแดด กูเปิดก็นอนอาบแดดไปสิ พี่น้องถึงงานแล้ว ห้องน้ำก็ดีพี่น้องคะ เพียงแต่ว่ามันบ่มีหม้องนอน
แต่ว่าห้องน้ำเลิศ
สิย่างออกแดดก็บ่ได้ว่าหั้นนี่ร้อนแรงย่างออกไปแล้ว เหมาะแก่การดูหมอลำมากตอนแลง
แม่นบ่เคยตอนยามมื้อแลง
แม่น
แต่แบบทีมงานนี่คือแบบ
ทีมงานมาฮอดนี่แหม
นั่นล่ะอ้ายลิตนให้ จอดแม่นบ่จอดนอนนอนห่มข้างรถ ก็นอนพื้นปูนมื้อนี่พื้นปูนตากแดดเลยนี่เอา โอ้บ่อยากจะพากเลย ตาย นึกว่าอยู่ในตลาดนั่นไหม ตอนแรกไง กำลังสิเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวบ่พ้อป้ายอยู่ฝั่งทางผิว
เขาไปในตลาดแล้วเด้
มีต้นมะขามต้นเดียวที่เป็นร่ม
เขาจองว่ะ
แม่น
แม่ค้าแม่ขายจอง
โอ้ย พี่น้อง ร้อนแบบแสบ
ถามพ่อกานต์ชัยอยู่นี่เลาทันได้ตอบแสดงว่าเลาหลับ ถามว่าเอาห้องบ่
แสดงว่าเลาบ่ทันได้สู้แดด
เลาก็สิเอาอยู่ดอกมั้งเพราะว่ามันมันบ่ห่างบ่ไกลเดะห้านาที
พี่น้องเอ้ย สองอ้ายน้อง เอ้ย
ส่งให้คุณใหม่เขาเตรียมใจกัน
บ่ต้อง เปอเปอร์ป๊าดลูก หนูเป็นหมาฝรั่งเหรอจ๊ะ เอ๊ะ ห่มมีหนูไม่นอน หนูมานอนตากแดดนี่นะ ใช่ไหม โอ้
ผมมีหนูไม่นอนหนูมานอนตากแดด
เออ ห่มมี
แต่ว่ามาทางอยุธยา มีเรื่องไทย
ห่มมีหนูไม่นอนนะลูก โอ้
ผมมีหนูไม่นอน
<laughs> ก็บ่อยู่เทิงรถซั้นลงมาหยัง อีหล่าลงมาอาบแดดบ่ลูก โอ้ เป็นหมาฝรั่ง ค่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าหนูก็ เออ รายงานสดจากสถานภาพจริง โอ้
สถานภาพจริงค่ะ
รายงานสดจากสถานการณ์จริงค่ะ
อิหยังก่อนว่าหันว่าหยังก่อน
รายงานสดจากสถานภาพจริง
อยากอาย รายงานสดจากสถานการณ์จริงค่ะ
ห่มไม้ดีๆห่มสองห่ม ไข่เนาะพอได้จอดรถ
เนาะ คันมันเป็นร่มจั่งซี้มันก็จอดนอนได้อยู่แต่ว่า
ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่ดิ หม้องอาบน้ำหม้องหยังก็แบบโอเคอยู่ อยู่ได้การ สำหรับคนอื่นว่าสำหรับอ้ายอ้ายบ่ได้วอรี่อิหยัง
แม่นเจ้าของมีรถเรือนน่ะ
คือต่อคือลิตนน้องนุ่งหลาความหมายนะลิตนทีมงานนี่ล่ะ
แม่นอยู่อ้าย
อ้ายบ่ได้คิดเดะเจ้าของอ้ายนอนไสก็ได้เดะ
โอ๊ย ลำพังเจ้ารถเจ้าใต้ท้องรถเจ้าก็นอนได้
นอนไสก็ได้ปูสาดนอน ผูกเปลนอนนอนรถ
เอาอีหลีเดะ
ก็ได้
ตั้งแต่อยู่ อั่น
เที่ยงมาไหม
นั่นแหล้วแดดบัดนี้
เที่ยงมามันแดดเบิดหมดเลยเดะนี่บ่มีร่มเลยเดะนี่
บ่คันคัน รถอ้ายมันบ่ได้ใช้แบตใช้หยังอ้ายก็ จอดขวางมาจั่งซี้มันมันห่มไปนี่แม่นบ่ห่มมาอ้ายก็ผูกเปลใส่รถ ได้คือเก่า คันแม่นอ้ายสิอยู่นั่นนะความหมาย
แม่น
มันบ่ได้ยาก ยามมื้อแลงก็อาบน้ำก็อยู่ในรถก็ได้ยากหยัง
ตั้งแต่สมัย อั่น มา on tour กับวงเก่าน่ะ ใต้ท้องรถก็นอนเดะ
เอ้ออ้ายก็นอนคือกัน
แต่ว่ามันบ่ได้ร้อนปานนี้แหม
แม่นบ่ได้เป็นแบบนี้มันบ่ได้ลักษณะอย่างน้อยมันก็มีตึกมีหยังอยู่ไง
แม่น มันบ่ได้ร้อนปานนี้ ตกมาปีนี้ได้มาร้อนคักร้อนแหน่แท้ โอ้
ป๊าด ถ้าป๊าป๊ากับหม่าม้ารู้ว่าลูกมาลำบากขนาดนี้ป๊าป๊าไม่ให้มานะ ป๊าป๊าจะ
น้องเพชรน่ะเหรอ น้องเพชรน่ะเหรอ ป๊าป๊าไม่ให้มา เขาไม่ปล่อยลูกชายกกมาขนาดนี้หรอก
พี่น้องถามว่าแอร์สิทำงานไหวบ่
นั่นแหละอ้าย แอร์ลางเทื่อก็บ่เย็นเดะ จอดนอนก็ได้ โอ๊ย พ้อกันมื้อแลงพู้นแหล้ว สี่โมงแลง สิไปจอดนอนไสน้อคัน
มาเดียดคักเดียดเนี่ยเถอะปั๊มน้ำมันก็ไกลมาอยู่หั่นนั่นปั๊มปตทใกล้ๆบ่ทันได้เบิ่งแล้วตั้งใจมาผีเลยยังว่าก็คิดว่าสิมาอาศัยไผเพิงล้านเนาะล้านงานเลยนอนตื่น
แต่ก็แดด แต่ว่าอั่นกว้างน่ะกว้างอีหลีพี่น้อง
เป็นไป
กว้าง มื้อแลงนี่เหมาะแก่การชมหมอลำ แต่บ่เหมาะแก่การนอน เพิ่นสิมาแต่วันอยู่บ่ รถบัส
ถ่ายถ่ายคลิปเพิ่น
แต่โทรศัพท์อยู่ในร่มยังร้อนเนาะ
พี่น้องเบิ่งลาดตุข่อยสิมาล่ำมาแลงคือจังตุข่อยมาซ้อมตกนรกนี่ล่ะ
หรือเรามีไฟในทรวงวะ
ป๊าดเขาเจ้าบ่คิดสิปลูกต้นไม้ต้นไหลไว้ดิเนาะพู้นน่ะเอ้ยต้นเดียวมันแม่ค้าจองแล้วต้นมะขามนี่แหละเศร้า
มีอยู่เดะต้นไม้นี่เดะ นำหมู่นี่เดะ
เศร้าเป็นหมอลาออกจากครูลาออกจากหมอเงินเดือนหลายๆมาเป็นหมอลำเศร้า
เซาหยุดความคิด
ลูกเรียนสูงๆเศร้าให้เรียนมาเป็นหมอเห็นในคอมเมนต์หลายแต่ดิเห็นเขาได้มาไล่หลายๆนะอยากให้ลูกเลิกเป็นหมอแล้วไม่เลิกเป็นครูเป็นอยากให้มาเป็นหมอลำ
อืม แม่นอยู่
ว่า
ว้ายหม้องนอนก็
มาตัวมาเป็นตัวม่วนคือหยังมาตัวมามาหลายๆเศร้าเนี่ย
มาฟัง
เนี่ย
ชีวิตหมอลำมันบ่ได้สำบายเด้อพี่น้อง
<laughs>
อยู่ง่ายสบายคือหยังนี่ติ
หัวตัวแล้วซุ่มอยู่นี่ก็พอแห้งละ
<chuckles> แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง โอ๊ย บ่ไหวบ่ไหว